ก็จะให้ฝากกลอนนี้ไว้ให้พ่อนาคได้ สดับรับฟังเพื่อ เป็น คตินะครับในการที่จะ ชี้นะครับชี้แนวทางในการปฏิบัติตัวของพ่อนาคนะครับ
เจ้านาคจงฟัง ก่อนนะ เสียงร้องจากหมอฟังก่อน เจ้านาคจงฟัง เสียงฉัน อย่าได้ รำคาญเครื่องคุณ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว บาปบุญติดตัวตอนตาย ที่สร้างกุศล ของตนเอาไว้ ก่อนชีพสลายเสื่อมสูญ นาคบวชแทนคุณ บิดา นาคบวชแทนคุณมารดา จะบวชแทนค่าน้ำนม พ่อแม่สิ้นทุกข์สุขสม หายจากคืนคมใจคุณ นาคบวชเป็นพระชำระบาปนาคบวชเป็นพระ ชำระบาป พ่อแม่ได้รับส่วนบุญ